ไปรอสบายดียามเช้าจ้า เข้าสวนจะเก็บผักพี่น้อง หาเก็บหมักทั่วหมักแตง ไปนางวันนี้จะไปเยี่ยมนางพอล่านะคะ จะไปเล่นบ้านนางพอล่าจ้า ก็เลยสิเขามาสวนมาเก็บผักเก็บหญ้าเก็บหมักถั่วว่าจะเอาอะไรไปมั่ง จะไปเล่นกับนางค่ะไม่ได้ไปโดดแล้วจ้า เขาไม่มาก็ไปเองจุ๊บ หาเก็บหมักถั่วไปไว้ให้นางต่ำนะคะ อืม จะหมากใหญ่ๆยาวๆต่ำจั่วจั่ว แสบแปะแปะ นางว่าเอามากระโคดมาให้กูจี้เนี่ยเด้อนางว่า จะเก็บ หมักถั่วแล้วก็ ผักหญ้าคาคิง เก็บหมักข้าวโพดให้นางต้มก่อนนางจี่ก่อนนะคะ ดูหนังหน้ามันเอาเก็บได้แล้วจ้ะ ของพี่สาวฉัน ของอีรวยฉันก็จะเอา เอาด้ามหมากไปต้มไปจีจะเป็นไร นางว่าอยากกินหมากเตะแห่พี่น้องจ๋า โอ้ย สิเก็บหมากเตะแห่ไปให้กินเพื่อสิเก็บได้แต่ละหมาก มันแก่หมดแล้ว หมากเตะแห่ไปตำเมียงนะจ๊ะเนาะ ทางนี้ก็ขายหมักโมอีกจ้า เอาเป็นนะมันคือ
มันเอา
ฮะ
มันอยากสุกเลยสุกโพด
เอาผ้าดู คือน้ำแตกปดๆอยู่
เนี่ยจอมัน
ไปแจกนี่ไปแจกในชุ่มหน่วยหน่อยมันจังมันจังได้หลายคน
นี่นะเอาแล้วนะนี่
จักเล็กจักละน้อยจักละน้อย
เราไปขายนะชาวบ้านมันขายเนี่ย
มันขายบ่ได้ชาวบ้านนะครับ
นะมันก็พอดีกินน่ะมันบวมมองมันช้ำมันดิ
ดีเนี่ยมันเจาะนี่ ยังเจาะมันนั่น
มัน
นั่นแล้วมันตอนนั้นเบิดแล้ว
มันจังเน่านะ
มีหน้าจอนะเนาะ
กินได้อยู่จ้ะ
ได้ชนนี้นะ
อืมบ่
มีกินหรือจ้ะ
เอาออกมาได้สิ
เอาไปแจกใครนี่
เดี๋ยวไปขาย
กอง เอฟ ซี บอกไอ้เมาสบายดีพี่น้อง เมาไปแจก
สบายดี
โอ้เสียดายเด้
มาเอาไปแจกสมาดีแท้จ้าดีโพดดีโพดแท
ขอบ้คุณหลายเด้อจ้าที่เมามังโม
แล้วไปแจกมื้อนี้แล้วก็แล้วไปแจกให้หน่อยเด้อ
ขอสวยให้รวยปังๆนะจ้า
ก็แล้วในตู้
จ้า
แช่นะ
มาให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยกินไปเลย
ไปกินบ่ล่ะ เสียดายเด้อ หมามันใหญ่นี่
มีกิน
หมากเท่าไรทำ
โยนให้เป็ดให้เป็ด
สี่สิบหรือสามสิบ
เศร้าก็หาย
ฮะ เก้าว้าวนี่เลย
ยังเจาะหน่อยดีกว่า กาบางเนี่ยเน่าไว้
คันเน่าหน่อยนึงแล้วเน่าบดหน่วยเนาะ กินแห้งแห้ง ก็เพิ่นเน่าติดเสื้อผ้าไม่นึง
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า
ต้องหาหน่วย
เก้า สี่ร้อย
เบิดเลย
เบิดเลย
ไปนะ
มันยากไปซ้ำวะ ก็ดีแต่ว่าเฮาก็แล่นไปมันจะบ่เฮิง คราวเดียวก็ได้มา
อยู่ในทางนี่ว่าจะไปเป็ดยังอยู่เก่าอยู่
ใกล้แล้วมันจอฉะนั้น
มาปิดหนูโม่อีกเด้
ปิดแล้วจะไป แล้วแต่
มันพอเราต้องสองนะไปก่อน
ไปมาคนนั้นจะปิด
มารถแล่นมาสิ
มันบ่พอรถ
พอเลย
โอ้ยพ่อพ่อให้มันดีเนี่ยไปเบิดในกลางทางนี่แห้งคักแต่ว่า
อ่ะเล่นไปเล่นเบิดโลด บ่ใครกลัวบ่
เติมมาแล้วน้ำมันนะไปเติม
เอาเอาเอาคืนเอาโลดเอา
มันบ่พอรถ มันบ่เต็มรถ
ไม่ใช่ว่าเขียนแล้วก็เอาคืนเอาคืนโลด
เขียนมาเขียนมา
เขียนไว้ก่อน
เขียนไปเลย
เท่าไรนี่สิบห้าบาท
จังบ่ได้ มันจังบ่ได้พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาอยู่
แต่มันสิเน่าเนาะ
เพิ่นไปขายไปว่าได้
ไม่ใช่เอาเพิดนั่นสีแดง
สามหน่วย
มันก็บ่เห็นแล้วมันสีเดียวกัน
สามหน่วยห้าสิบ ก็ต่อ
เออก็แล้วแต่ที่เจ้า
เออ
ขอเขียนไว้ซื่อ
ว่าได้สามหน่วยสิบพันบ่ไหวเด้ มันค่าน้ำมันรถไถ
สามสิบบาท
ขึ้นขึ้นลูกรักขึ้น หน่วยใหญ่เนี่ยไว้ทางหน้าเด้อ ป้อนแล้วนะ
สามสิบ
เพื่อจะพลิกห้านราคานี่ก็บวกไปแหละ
ซุปเปอร์สั่งกิโลเบิ่งลูกซ้ำกันทั้งสามสิบ
อืม
บัว
เลือกเอาแล้วหน่อยๆใหญ่ก็ได้ กูอยากซื้อก็ได้
มันดูดลื่นกันนั่น
ดูเรื่องกันเนาะ
เมฆเมฆเนาะไอ้นะบอกโม่บอกอะไร
มืออื่นนี่
สามสิบบาทค่ะลูกทางหัวนี่
ยังไง
ติดหลายๆเริ่มมืออื่นนี่ตลาดบ้านดงเริ่มไปตลาดบ้านดง
สามสิบบาทนะคะ
สบายดีพี่น้อง
ลูกห้าพอบาทเนี่ยบ่
ลูกห้าพบาท
อันไหนก็
เบิ่งเด้อเด้อตัวใดมันปกป้องต้องแป้ง
ว่ามืออื่นตลาดบ้านดงปิดมื้อนี้นะมื้ออื่น
มือนี่
มื้อนี้บ่
เออ
พอดีแล้วแต่ก่อยหอตลาดเนาะลุงหลักทางมันมี
ใหญ่ไม่ตัว สามสิบเนาะเขาขายบานเนาะ
เลี้ยงมาหาชิ โอ้ยข่อยว่าบ่ติดราคานั่นดีข่อยไปข่อยว่าด้วยสี่สิบข่อยก็ต่อ ไปปีนมากก็มีแน่ราคามัน
โอ้ ยหนอกินข้าวก่อนจ้า แล้วก็สิไปเวีย กินข้าวกับหยังญี่ปุ่นอ้ายฮัลโหลสบายดีจ้าสบายดีพี่น้องจ๋าพบปอกอัมราราศีท้องตู้จ้ะค่ะ เสร็จแล้วมามีบายมิโลคโดบีบีบีตุ๊กตาบาชไทยโพเพเวฮอดใส่พี่น้องอ้าให้เบิ้ง ยังไม่บอกนะว่าตอนนี้นางยืนอยู่ใส รู้แล้วใช่ไหมเอ่ย เรื่องห้องเรื่องแล้วจ้ามาฮอดพี่ก็คือนางมาหาพ่อใหญ่พี่น้อง มาหาพ่อใหญ่เนาะบ่ได้มาหาเพิ่นโดดแล้วก็เลยแวะมาหาพ่อใหญ่แต่ก็ท่านได้เข้าไปหาเพิ่นเลยจ้า ว่าสิเอาเงินมาให้เพิ่นใช้นะ ก็บ่ได้ไปหาซื้อได้กินซ้ำไปให้เพิ่นนะจ้ะก็เลยมาแวะบ้านนางพ่อล่าก่อนนะจ๊ะ มาก็บ่ได้มาผู้เดียวดอกไปไสมาไสออกบ้านก็บ่ได้มาผู้เดียวค่ะ <laughs> มากับเพื่อนมากับหมู่สองคนนะจ๊ะ ก็เลยแวะมาเล่นบ้านนางพ่อล่าแล้วก็ จะเข้าไปหาพ่อใหญ่อีกเทื่อหนึ่งนะคะ อันนี้ครับมัน สงสัยมันน้องเพิ่นจ้ะ ตากแห้ง สวนครัวนะคะสวนครัวของนาง สวนครัวของลูกคุณหนูนะคะ ปลูกทานตะวันอืม ปลูกหมากข้าวโพดกำลังเป็นหมากเนาะ นานหมักพริกนาง ผักนางจ้ะ เออ ผักเสริม ผักกาด ผักบุ้ง น้ำน้องนางเขียวหลุ่มๆค่ะ สีเขียวเขียวมันยังเขียวอย่างคักเลยบัดทีนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมาดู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 กันสิจ้า มาดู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  มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างดอกไม้ก็เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ ดอกไม้หน้าบ้านนาง เป็นโสดทำไม อยู่ไปก็เศร้าเหงาสวง มาก็เครือเป็นหมาก ปลูกพอได้กิน ไม่ได้ไปหาพ่อใหญ่โดนแล้วก็แวะมาหาเดี๋ยวจะเข้าไปหาพ่อใหญ่อีกเทื่อหนึ่งนะคะ ป่านนี้เพิ่นคือสิคล้องคอยถาแล้วบ่ไปหาเพิ่นแต่โดน
หลายเดือนแล้วเนาะไปหาเพิ่นเนาะ ไปได้จัก
เดือนสองเดือนเลย
แวะไปแล้วซื้อของก็จะกำไปฝากคนแหละเคยซื้อไปฝากคนกับซีข้องอยู่เนาะ
จะสิไปซื้อหยังในไสเอาไปซื้อหยังในไสบ่ได้บ่มีตลาด
เคยไปหา ยังว่าเลย
มีบ่นี่บ่ ร้านค้ามีอยู่
ก็บอกขนมเขาอยู่ห้องกินนี่แหละ
ร้านค้าเนาะ
ปลากระป๋องปลากระป๋องไข่
เนาะ
พอได้พอได้ให้อะไร
เออเต่งก็ลืมเอาไข่มาให้เรา
เผื่อเจ้าของก็มีไข่
ใจกูมาซื้อไข่บ่ไข่ก็มี
<laughs> บางเทื่อเราก็ได้ซื้อ
เนาะ
ไข่จากแผงสองแผงและของของกินเนี่ยเนาะปลากระป๋อง ง่าย
อันนี้ก็ที่ว่างนั่งเล่นอ่ะ เราจะทำรั้วที่ไหนนี่
เบิดนี่นะ
อ้อมอ้อมบ้านนี่
เออ
จะก้อนนะ
สิบสี่ มันก็ละเศร้าเมตรเตะ
ก้อนเท่าไหร่
ก็ละ แต่ก็ยังดีก็ซื้อสบายอยู่ ชาวบ้านแล้วสิบเมตรนะ สิบเมตรนะแปดร้อยเก้าสิบไหน
อันนี้จะไม่
เฮ้ย ชาวบ้านจะสิบเมตรแปดร้อยเก้าสิบไหน
อันนี้จักแล้วจ้ะ
ตอนนี้เศร้าเมตร
อันนี้หลังบ้านนะคะนางทมเรียบร้อยแล้วจ้า เฮ้ยมันประสบเป็นอ่างน้ำบ่ตึงนะ
เป็นเขาเขาจะเกลื่อนกับเจ้าน้องอยู่แล้ว ปล่อยน้ำลงขาง
ดินไผ
เอื้อยฮือเอื้อยฮือน้อง
เอื้อย
เอื้อยพอดีแล้วเห็ดน้องนี่นะ
เออคนอยากได้น้องนะ มันก็จะเป็นน้องปลาไปแล้วแบบนี้
เออเป็นน้องน้ำเลยนาง
ไปแล้วว่าห่อมันไปสุดอยู่ถูก
นางเห็ดคันแท้เลย
ได้ห่อมาไปสุดที่บ้านราคา
เห็ดคันเรียบร้อยแล้วนี่
เป็นห่อ
อันนี้หลังบ้านนะคะ
คนที่ตกเป็นน้องยังเป็นห่อถมเบิร์ดมาไว้เฮ้ย ซ้ำยังแสนเลย
มึงบ่จักรถนี่นะ
ผมรอบใหม่นี่นั่นสามหมื่นปลาย รอบก่อนที่เริ่มเห็นเพื่อนนะอีกกระสองหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแสนบาท
อันนี้คือครัวใหม่นะคะ
แต่พอทมยินนะแสนบาท
ครัวใหม่สาวโสดจ้ะ
ต้มเนาะแล้วขับเอาเขื่อนนะ
เปิดเพลงเฮ้ยบั่นเฮ้ย
เปิดเพลง ลองเพลงเอาไปตั้งอยู่นอกคนเนาะ
เอาไป
เอาไปที่นอกตรงไหน
นั่งฟังเล่นอยู่นอก
กรอบว่าต้องเอาเรียนใน
ไม่ไปก็สัก
แล้วก้อยแซ่เลย
ข้างในก็ยังปกติจ้ะ โอ้ยอีนี่ขอบพามึงลงเลยนะ ขอบพานางลงเลย เช็ดยางต้มบ่
สิต้มกับก้อยใส่มะกอก
เอาก้อยสุกสมะกอก
โอ้ยว่าเป็นเปซาวโล
<laughs> ก็เป็นตัวใหญ่
อันนั้นบอกยิ้มจากนั้นมันอันนั้นไว้หอดเลย
กดนั่นแหละ
เฮ็ดเฮ็ดอีน้อยเป็ดก็มาแต่บ้านพุทธจ้า
โดยเอ้ยเอามาขายกินเลย
เอามากับมาคั่วกินเองจ้า
แนวมาแหละเนาะอยากกินก็เฮ็ดกินเอง
เป็ดก็มีเป็ดก็มีคั่วก็เป็นเขาแต่ว่าเงื่อนกิน
เอามากินเฮือนหมู่บ่
อืม แล้วมากินเมนู
อีมันก็บ่มีแค่มึงมากินน้ำมู
เป็ดก็ให้ยายบุญจับให้เมื่อเช้านี่
เป็ดกับบ่มี
อยากกินมีแตะขายแล้วก็อยากกิน
เองก็บ่มากอยู่แล้วเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะกินแล้ว
เมื่อวานเขาก็จับขายช่องตัว ขายหลายเถื่อนละขายดูดู
เป็ดนี่
มันหลาย
ขายกับเขาขายเนาะบ่แม่นเป็ดมึงมึงมีส่วนร่วมกับเขาดอก
เอาต้นต้นมันนะเป็ดกูได้อีน้อยเผ่าพันธุ์มันน่ะ
ต้นกับยา เท่ากับยาแล้วเขาตัดมึงออกจากมรดกเลย
เออ
เผาพันธุ์มันน่ะแม่นอยู่เฮ้ยเผาพันธุ์
ตะกี้นะกูเลี้ยงเฮ้ยกูเลี้ยงซื้อมาน่ะโอ้ยบัดนี้เฮ้ยมันเปลืองหัวอาหารมันเพื่อสิใหญ่เพื่อสิขายเด้อโอ้ยบอกเฮ็ดบ่บ่ต่อค่ะบ่สานต่อ
บ่ได้ก็บ่เอาดอกว่าบ่บัดนี้
อืม
อย่างเป็ดนะ
เออ
มันเปลืองมันกินเปลือง
เผาพันธุ์มันตายแล้วกัน
ของกูได้ซ้ำนี่แล้วความมาแห้งซ้ำนี่ละ น้ำนะ
เผาพันธุ์มันตายแล้วก็ยังไรอ่ะอยู่เลย
กูสิบ่ติดเลือดโมสูจีตก
เป็นหยังมันบริจีเจ็บปะนก
แต่ว่าครัวหน่อยนึงเห็นเลือดเห็นหยังกับติด
ไปเอาข้าว
เออเห็นเลือดอะติดอยู่ในห้องเผาจะเห็นติดอยู่ป่ะ
เหลืองงามก็ได้บ่บ่ได้สีแดง
เอานั่งถ่ากินเฮ้ยเอาตู้ไปเปิดเพลงเล่นๆนั่งฟังชิวๆ
เดี๋ยวยอไปหา
แดดอ่อนๆจะสิออกไปหาพ่อใหญ่ ไปหาซื้อแนวกินไข่เคยไปหาเล่าก็ ไข่ปลากระป๋อง เฮ้ยบ่องเขาค่ะหม่องซีดขายชิ้นหมูก็บ่มีบ่ ล่ะ หากินหากิน เบิด <laughs> แดดเปรี้ยงป้างโอ้ย ขายมันได้จักแสนจักล้านแล้ว ปีนี้มันบ่งามบ่ลีลอมันบ่เป็นหัวเป็นเหีย บรรยากาศบ้านกลางป่าของนางจ้า มีมาคงบ้า คันมีมาคงแล้วเข้ามา ตลาดน้อยแวะเบิ่งตลาดน้อยก่อนจ้ะ
จอดอยู่เฮ้ย
มันมาเลยดิ มีมาคงบ่ผู้บ่าว มีบ่คงบ่อาย
มะม่วง
มาคงมีบ่อาย
นี่ก็
มาคง
ตำมะม่วงมะม่วง ตำมะม่วง
มะม่วงถุงเท่าไหร่ ซื้ออีกนะแผลไว้ไงนะ
เราอย่างไร
มักสมบ่เฮ้ยให้เรากินบ่
จากเป็นสิตะกิน
เนาะ
ยังไม่หลายอยู่เด้อ
อันยังก็อยากก็ไปหาพ่อใหญ่
ซื้อเต็ม
มีหลายอยู่บักม่วง
เต็มมะม่วง
มีหลายอยู่บักม่วง
มักสมถุงเท่าไหร่นี่ ฮะ
เก้าบาท
สมอยู่
บ้านบักบัก
<laughs> ชมอยู่ที่ถามว่าหวานอยู่สดอยู่
ฮะ
หวาน
ยอมมึงเลยแหละ
บักเกียงหวาน
ถุงละซาว
อืม
หกถุงร้อยก็บ่ได้บ่
ออกตรงหาย
เอ้ยสิเมื่อเลยเฮ้ย
ออกตรงลอยบ่ จะใส่จะเอาตัวใด
นี่นั่น
นี่แค่หาย
เด็กกับบักม่วงเด็กเป็นหก อย่ามาลีลาโอ้ยสิมานั่งคิดอยู่
ร้อยสิบได้ปะ ร้อยสิบได้ปะสิบบาทนี่
มาต่อกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
สิบบาทเอง เนาะเดี๋ยวหายเลยนี่สิบบาทพอสิบบาท
อ่ะ
ร้อยสิบ ว่าอยากได้ทุนซื่อๆนะคันลอยคันลอยเดียวแหละบ่ได้ทุนเลย คันน้ำมันรถรถเป็นยัง
<laughs> ซื้อไปไว้ให้แม่ใหญ่กันแม่ใหญ่ เดี๋ยวไปเอาเงินกัน ร้อยสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวจะซิมดูนะคะ ก่อนจะไปให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่กินนะคะ หมักแตงโมก็ถือมาสองหมาก ให้หมู่พากินละหมากหนึ่ง บ่หัวเพิ่นอันนี้หรือเปล่านะ
ยามมีเงินพอกินเต็มตู้ยามมีเลยกรอบ มึงแบบหมักมึงอยากกินอะไรนั่งหิวรำคาญ
เพิ่นหวาน อืม แต่พอดีกินจ้ะ กินข้าวแล้วแดดกินข้าวแล้วแดดอ่อนจักหน่อยสิเขาไปหาพ่อใหญ่ เพื่อค่ำๆจักหน่อยสิได้เมื่อจ้ะ
ดูให้นางฟังเพลงจ้ะ
มีปากมาหันบ่
โอ้ปากสามสิบเมตรกว่า หวานสดเลย
อืม จบแล้วว่าหวาน
เออ ผมกินสมตลาดหน่อยหน่อยค่อยหวานเอาไปตากแดดนะแล้วออก
ไว้ไปหาซื้อสีเสียดแถวใดห้อยมี
อันนี้ก็
สีเสียดสีเฉิดหมาก
อยู่ห้างแต่ก็มีแต่ว่าห้างใหญ่
อยู่ใส่หาด
มากในบนแน่แล้วที่เสียอาจจะมี
เดี๋ยวไปไม่ง่ายไงไม่ง่ายเรา
ในบ้านคาตาจามันมีห้างใหญ่อยู่นะเฮ้ย ห้างค้าใหญ่ๆนะ
เงินบ่
เออ
ไปจะไปแวะเนาะ อ่ะพี่น้องจ๋ามาหนีลาพาจากกันนะจ๊ะก่อนหนึ่งขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า